มากินซูชิกัมมี่แคนดี้มาแกะกันว่าข้างในจะเป็นรูปทรงยังไง อู้หอม อู้ อุ้ยน่ารักมากๆเลยกินแล้วนะ อี อืมอร่อย อืม มากินช็อคโกแลตสามสีกัน ห่อสีเขียว อืม อืม ห่อสีแดง ว้าว อืม ห่อสีส้ม อืม อืม มากินขนมปังสีสีกัน สีชมพูและสีขาว สีชมพูและสีขาว อืม อืม ขนมปังสีช็อคโกแลตและสีเขียววิน่ากินนะมีช็อคโกแลตด้วยนะโอ้ อืมสีเขียว อืม มากินช็อคโกแลตมิ้ลค์แคนดี้ ช็อคโกแลตหน้ารูปเด็กผู้ชายอีน่ารักกิน
หอม
อืม มากินช็อคโกแลตหน้าเด็กลูกผู้หญิงกันกิน อุ้ยน่ารักอ่ะกินเลย อืม ขนมบะหมี่ปรุงรสรสไก่และรสกุ้ง มากินรสไก่กัน อู้ อืมอร่อย รสกุ้ง อู้ อืม มากินธีมสีเขียวกัน กัมมี่บอลลูนสีเขียว อู้สีสวยมากเลย นมเปรี้ยวกล่องสีเขียว ลอลลี่แบร์ทีมหมีสีเขียว อู้ น่ารัก อืมอร่อย น้ำกาโตะสีเขียวอุ้ยสีสวยมากเลยอะ มากินธีมสีม่วงกัน ปีโป้สีม่วง ลิปสติกแคนดี้สีม่วง โอ้ยสีสวยจังเลย อืม น้ำผลไม้องุ่นกล่องสีม่วง โอ้สเปรย์ถังดับเพลิงกลิ่นองุ่น อืม